สวัสดีครับผมไปเจอคาเฟ่ที่หนึ่งบรรยากาศดีมากนะครับอยู่ท่ามกลางบ้านสวนสุดร่มรื่นเลยมีคาเฟ่นะครับมีร้านอาหารเบเกอรี่โฮมเมดแล้วก็มีห้องพักด้วยอยู่ชลบุรีนะครับชื่อร้านติดอ่างคาเฟ่ร้านจะอยู่ริมถนนเสม็ดอ่างศิลาก่อนถึง3แยกโลตัสระหว่างเส้นเมืองใหม่กับอ่างศิลานะครับมีที่จอดรถหลังร้านนะครับก่อนถึงไฟแดงก็เลี้ยวซ้ายเข้าไปเลยจอดข้างหลังที่เขียนว่าติดอ่างคาเฟ่แอนด์ซันย่าโฮมสเตย์นะครับที่เดียวกันแล้วก็เดินเข้าไปสองข้างทางเนี่ยก็จะมีมุมถ่ายรูปสวยๆกับธรรมชาตินะครับพี่เจ้าของร้านบอกว่าเขาเคยรับจัดสวนมาก่อนด้านในก็เลยมีต้นไม้เต็มไปหมดครับมองไปทางไหนก็เจอแต่สีเขียวเราก็เดินผ่านโซนบ้านพักเข้ามาเดี๋ยวพามาดูห้องช่วงท้ายคลิปแล้วกันนะครับตอนนี้หิวแล้วขอไปกินข้าวกันก่อนที่นั่งทานข้าวก็จะมีทั้งห้องแอร์แล้วก็โซน outdoor นะครับนั่งรับลมธรรมชาติเย็นๆชมนกชมไม้กันไปแล้วก็จะมีห้องจัดเลี้ยงขนาดใหญ่แล้วก็ห้องส่วนตัวนะครับมีคาราโอเกะด้วยสำหรับอาหารเนี่ยก็จะเน้นเป็นอาหารไทยซีฟู้ดนะครับรสชาติแซ่บเลยที่นี่ไม่ได้มีดีแค่บรรยากาศแน่นอนเริ่มกันที่เมนูเรียกน้ำย่อยกันก่อนนะครับเปิดต่อมรับรสกันด้วยตำผลไม้ครับราคา150 บาทมีทั้งส้มแอปเปิ้ลสตรอเบอรี่แก้วมังกรนะครับมีข้าวโพดทุกอย่างคลุกเคล้ากับน้ำยำแซ่บๆพร้อมด้วยข้าวพองกรุบกรอบนะครับ feel เหมือนยำแหนมข้าวพองแต่ว่าจานนี้จะได้ความสดชื่นจากผลไม้รสชาติหวานๆเปรี้ยวๆนะครับแล้วก็มีความหอมจากผลไม้ต่างๆที่ใส่เข้ามาต่อมาเป็นทอดมันปลาอินทรีนะครับทอดมันร้านนี้ก็จะให้ชิ้นหนาเนื้อหนึบหอมเครื่องสมุนไพรนะครับเป็นเนื้อปลาอินทรีล้วนๆกัดเข้าไปจะเจอถั่วฝักยาวกรอบๆนิดนึงอร่อยดีครับชิ้นโตเต็มปากเต็มคำเมนูต่อมาเป็นชุดน้ำพริกกะปิปลาทูครับ180 บาทอันนี้คือจัดมาในขันโตกนะครับ180นี่ถือว่าถูกเลยนะมีน้ำพริกกะปิใส่มาในครกน่ารักน่ารักที่ร้านบอกครกหายบ่อยมากครับแล้วก็มีปลาทูทอด1ตัวพร้อมกับผักต้มผักสดผักทอดครบเครื่องตำรับน้ำพริกแบบชาววังเลยน้ำพริกกะปิอร่อยเป็นรสชาติที่ชอบนะครับโดยส่วนตัวเนี่ยคือน้ำพริกกะปิแบบนี้จะออกเปรี้ยวหวานกลิ่นกะปิไม่แรงเกินไปกินกับชะอมชุบไข่ทอดไม่มีอะไรเข้ากันมากไปกว่านี้แล้วครับหรือว่าจะกินคู่กับปลาทูก็สุดยอดครับเมนูง่ายๆที่เราคุ้นเคยแต่ทำออกมาได้ว้าวมากๆต่อมานะครับเป็นแกงคั่วหน่อไม้ดองปูนิ่ม250อันนี้เป็นเมนูพื้นบ้านแต่ว่าใช้ปูนิ่มแทนปูดำก็ถือว่าดีนะสำหรับคนที่ไม่ถนัดเรื่องการแกะปูแทะปูนะครับเพราะว่าปูนิ่มเขากินได้ทั้งตัวเลยแล้วก็น้ำแกงเนี่ยจะซึมเข้าเนื้อปูครับรสชาติก็จะกลมกล่อมไม่เผ็ดโดดรสกลมๆออกหวานนิดนึงสไตล์แกงคั่วปูชลบุรีก็จะประมาณนี้นะครับเมนูต่อมาเป็นรวมทะเลนะครับ450 บาทมาเป็นถาดเลยสั่งจานเดียวกินได้ทุกอย่างมีทั้งกุ้งเผาปูแกะปลาหมึกและหอยแมลงภู่มากับน้ำจิ้มซีฟู้ดนะครับอยากจะบอกว่าน้ำจิ้มซีฟู้ดร้านนี้เด็ดมากๆครับจิ้มกับอะไรก็ดีไปหมดแล้วก็ของทะเลทุกอย่างในนี้คือสดๆครับลองดูกันนะโอเคครับต่อมาเป็นข้าวกุ้งแม่น้ำมีข้าวมีกุ้งเผามาให้3ตัวไม่ใช่ข้าวกุ้งแกะนะเป็นกุ้งเผาเราต้องมาแกะเองนะครับกุ้งดีครับน้ำจิ้มเด็ดอยู่แล้วข้าวก็ดีความอร่อยเนี่ยอยู่ตรงข้าวเลยเขาใช้ข้าวหอมมะลิอย่างดีเลยเนื้อกุ้งสุกพอดีไม่แห้งนะครับมีเครื่องยำมาให้ด้วยทั้งหอมแดงพริกมะม่วงซอยคลุกเคล้าเครื่องยำไปกับข้าวแล้วก็น้ำจิ้มซีฟู้ดกินกับกุ้งเผาอร่อยเหาะไปเลยครับแล้วก็มีข้าวปูแกะ 129 บาทนะครับก่อนอื่นก็แคะมันปูออกมาจากกระดองใส่ลงในข้าวก่อนแล้วก็คลุกเคล้าทุกอย่างรวมกันเหมือนเดิมนะครับเมนูนี้เนี่ยทางระยองจันทบุรีเขาจะเรียกว่าข้าวคลุกพริกเกลือครับกินกับปูที่เขาแกะมาให้แล้วครับกินสะดวกเลยแล้วก็มีข้าวหมึกไข่นึ่งมะนาวด้วยอันนี้ดีเลยปกติเนี่ยจะมาเป็นจานใหญ่เวลาเราสั่งหมึกไข่นึ่งมะนาวนะครับแบบนี้ก็สามารถสั่งมาเป็นข้าวเป็นอาหารจานเดียวกินคนเดียวได้ง่ายๆเลยแล้วก็ต่อมาเป็นข้าวผัดมันปูครับเขาจะเอาข้าวไปผัดกับมันปูที่ปรุงรสไว้แล้วคล้ายๆน้ำพริกนะครับจานนี้ก็จะหอมมันปูมากกินคู่กับกันเชียงปูชุบแป้งทอดนะครับแล้วก็จะมีข้าวผัดสับปะรดด้วยเมนูขายดีของที่นี่เหมือนกันหอมผงกะหรี่แล้วก็ได้ความเปรี้ยวหวานหอมจากสับปะรดเป็นเมนูขึ้นชื่อของคนไทยที่ชาวต่างชาติชอบมากนะครับมีห่อหมกทะเลมะพร้าวอ่อนลูกนี้250นะครับเสิร์ฟในลูกมะพร้าวแล้วก็มีน้ำมะพร้าวสดๆจากลูกนั่นแหละมาให้กินคู่กันด้วยนะครับแล้วก็มีต้มยำมหาสมุทรครับราคา399เป็นต้มยำรวมทะเลน้ำข้นใส่น้ำพริกเผานะครับมีกุ้งหมึกหอยปลากระพงใครชอบต้มยำน้ำข้นเมนูนี้ตอบโจทย์เลยครับอาหารยุโรปก็มีนะนี่คือพิซซ่าฮาวายเอียนครับพิซซ่าที่นี่แป้งจะบางกรอบให้ชีสเยิ้มๆเยอะๆแบบนี้เลยแล้วก็ปิดท้ายด้วย pork chop กระทะร้อน259นะครับเป็นสเต็ก pork chop นุ่มๆราดน้ำเกรวี่รสชาติเข้มข้นแล้วก็มีเครื่องดื่มของหวานอีกหลากหลายอย่างนะครับเค้กใบเตยเค้กส้มเค้ก red velvet เค้กช็อกโกแลตที่นี่เขาก็จะทำเองด้วยชิ้นละ95 บาทเท่านั้นเองครับแล้วก็มีปังเย็นน้ำแดงแล้วก็น้ำสับปะรดปั่นด้วยนะครับปิดท้ายกันด้วยความสดชื่นเลยกินอิ่มแล้วพามาดูห้องพักกันนิดนึงถ้าใครจะมาพักเนี่ยต้องจองเข้ามาก่อนนะครับเสาร์อาทิตย์เนี่ยก็จะมีคนมาพักเยอะมากครับห้องมีหลาย type ครับสิ่งอำนวยความสะดวกครบครันมีอาหารเช้าด้วยคอนเซปต์ก็ยังเน้นการอยู่กับธรรมชาตินะครับความสงบร่มรื่นก็ถือว่าเป็นร้านที่มีดีกว่าตาเห็นนะครับเพราะว่าขับผ่านมาเนี่ยจะไม่มีทางรู้เด็ดขาดว่าข้างในจะมีอะไรบ้างครับจนกว่าจะได้เข้ามาและสัมผัสเองครับใครชอบอาหารสไตล์นี้บรรยากาศแบบนี้มากันได้เลยนะครับที่ร้านติดอ่างคาเฟ่ร้านจะเปิดบริการทุกวันตั้งแต่ 10 โมงจนถึง 4 ทุ่มครัวปิด 3 ทุ่มนะครับพิกัดและรายละเอียดเดี๋ยวแปะไว้ให้ใต้คลิปนะครับวันนี้ลาไปก่อนพบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ